ตอนนี้หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะคะ ลูกศิษย์หลวงพ่อจง ก็เดินทางมาถึงประลัมพิธีแล้วนะคะ ท่านไม่สบายนะคะ แต่ท่านก็เมตตามานะคะ ต้องฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนจะมานี่ ความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นี่หาประมาณไม่ได้เลยนะคะ เป็นเกียรติแก่สำนักปฏิบัติธรรม โยคาวจรของเรามากเลยนะคะ
เอาละครับตอนนี้ก็เวลา 12นาฬิกา13นาฬิกา55นาทีนะครับ ดังนั้นนะฮะก็จะขอกราบอาราธนานะครับ พระสังฆาธิการนะครับทั้ง 9 รูป